ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ใบจะมาบ่นค่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่น rank ใช่ปะแล้วก็ เอ้ย ยิงล้มไปตั้งหนึ่งตัวน่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นของวันนี้ค่ะ ประเด็นของวันนี้ก็คือ นี่ใบอะเห็นเหรียญบนอีสะพานนี่ใช่ปะ เออใบก็วิ่งไปเก็บเว้ย นั่นไงเหรียญใบ <laughs> แล้วใบก็หันไปเห็นเหรียญอีกฝั่งนึง มีเหรอใบจะปล่อยผ่านอะเจอของรักของหวงขนาดเนี้ย แต่ประเด็นคือ ขึ้นยังไง มันขึ้นยังไง อีสะพานเนี่ย มันขึ้นยังไงอะใบก็วิ่งรอบวนไปค่ะ ไปดูว่า เอ้ย ถ้าเราโดดจากสะพานสีเหลืองเนี่ยจะถึงไหม สรุปไม่น่าถึง ใบผู้น่าสงสารก็วิ่งวนไปอีกค่ะ ไปลองกระโดดใหม่อะตั้งหลักไกลๆ แล้วก็วิ่งไปกระโดด แต่ก็ <laughs> ขึ้นไม่ได้ พยายามจะใช้ ice wall แต่คิดไปคิดมา ice wall เราก็คงโดดขึ้นไม่ได้เหมือนกัน โดดเท่าไหร่ก็โดดไม่ขึ้น มันเป็นเพราะอะไร มันเป็นเพราะอะไรคะท่านผู้ชม แล้วคือฉันก็อยู่แบบนั้นนานมาก พยายามกระโดดทุกมุมของสะพานนี้ แก อีสะพานนี้มันทำให้ใบดูโง่อะในขณะที่ใบคิดหาวิธีขึ้นสะพาน เพื่อนร่วมทีมใบก็นุ่น ไปบวกกันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไม่มีใครสนใจใบแล้ว และในความพยายามนั้นใบก็คิดอะไรออกทุกคนทาดา รถค่ะ นอกจากสวยแล้วเราจะต้องฉลาดฮะทุกคน ใบก็ไปขับรถมาเลยค่ะ ขับมาบึ้นๆเราก็จอด จอดเสร็จนะ ใบก็กระโดดขึ้นรถแล้วก็เย่ขึ้นสะพานได้แล้ว โอ้ my god เหรียญใบฮ่าฉันเหนื่อยมากนะ <laughs> กว่าจะได้มาแต่ละเหรียญมันช่างยากเย็นแสนเข็ญ สู้ชีวิตขนาดไหน เหงื่อทุกหยดเพื่อเหรียญอันแล้วใบก็ตาย